3 2 1 แอคชั่น เอาก่อนที่สิไปเบิ่งวิดีโอก็ฝากกดติดตาม ตูด แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆให้นำเด้อครับผม เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไป เอาพร้อมแล้วไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนออีกคือเก่าเนาะครับผม อันนั้นก็คือซุปถั่วฝักยาวเนาะพี่น้องเนาะ เอา เฮามาเบิ่งองค์ประกอบกับเครื่องปรุงเลยพี่น้องว่ามีหยังแหน่เนาะ ก็สิมีถั่วฝักยาว มีเกลือ มีผงนัว แล้วก็มีน้ำปลาร้าเนาะครับผม หรือว่าน้ำปลาแดกนะเนาะครับผม แล้วก็พริกป่น แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะครับผม ก็คือปลาทูเนาะครับผม ที่สิเฮ็ดให้ซุปถั่วฝักยาวเฮาแซ่บเนาะพี่น้อง เอา พร้อมแล้วก็ไปซุปเลยพี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮามานึ่งถั่วฝักยาวไว้ก่อนเนาะครับผม เฮายังมีคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ที่อยากสินำเสนออีกหลายเลยพี่น้อง เพียงแค่พี่น้องกดปุ่มวงกลมติดตามไว้ตอนท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะพี่น้อง หรือสิกดที่คำว่าติดตามตัวหนังสือแดงๆนั่นก็กดได้คือกันเด้อครับพี่น้อง กดไว้เลยเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผม เอา บัดนี้ถั่วเฮาก็สุกได้ที่แล้วบัดนี้ครับผม เฮาก็ปิดแก๊สไว้แล้วเฮาก็เอามาพักไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ ให้เย็นก่อนแล้วเฮาจั่งค่อยฟักนะครับ บัดนี้เฮาก็มาต้มหม้อปลาแดกเด้อพี่น้องบัดนี้ เฮาก็มาค้างหม้อปลาแดกไว้เนาะครับผม เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาช่วงที่เฮารอให้น้ำเดือดเนาะพี่น้อง เฮาก็มาฟักถั่วที่เฮานึ่งไว้ก่อนหน้านั้นเลยครับผม เอา ช่วงนี้น้ำปลาแดกก็เดือดแล้วเนาะครับผม แต่ว่าเฮาก็รอจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ปลาแดกสุกก่อนเนาะพี่น้อง สำหรับไผที่เฮ็ดบ่ทันเป็นก็เบิ่งตามคลิปแล้วก็สามารถเฮ็ดเป็นเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็ใบ้ปลาทูแล้วมาตำ เฮ็ดแบบคือเฮาตำป่นหรือว่าตำน้ำพริกนี่แหละครับ ใส่พริกป่นใส่ผงนัวลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้อง หลังจากที่เฮาใส่หยังเรียบร้อยแล้ว เฮาเอาถั่วลงแล้วเฮาก็ตำให้เข้ากันเลยเนาะพี่น้องบาดนี้ เอาก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องบาดนี้ ยังเหลือแต่สิลองซิมเบิ่งเด้อบาดนี้พี่น้อง ลองซิมเบิ่งพี่น้อง ว่าสิแซ่บบ่เนาะครับผม
Okay.
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง หากไผเข้ามาเบิ่งแล้วที่ยังบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ